พี่เก๋บ้านดูใหญ่มากๆเลยค่ะไม่แน่ใจว่าพื้นที่ใช้สอยประมาณกี่ตารางเมตรคะอ๋ออันนี้คืองาน
อือฮึอือฮึค่ะ
paint เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ช่างคนไทย
ช่างคนไทย
ของ Emperor เอง
ใช่
คือหางานระบบไม่เจอว่างานระบบอยู่ตรงไหน
ใช่
พี่เก๋บ้านดูใหญ่มากๆเลยค่ะไม่แน่ใจว่าพื้นที่ใช้สอยประมาณกี่ตารางเมตรคะ
อือฮึอือฮึค่ะ พื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้ประมาณเกือบ1,000ตารางเมตร
โหเกือบพัน
ใช่6ห้องนอนนะ7ห้องน้ำก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ก็คุณพ่อคุณแม่และลูกแล้วก็จะมีญาติมาอยู่ด้วยอีก2ห้องมีอีก1ห้องแล้วก็เป็นอีก1ห้องเป็นห้องรับแขก ค่ะ
อืม
ที่ดินก็ใหญ่ด้วย
ที่ดินใหญ่มากค่ะ
ใช่แล้วก็สามารถทำเป็นเฟสต่อไปได้เพราะว่าก็กันพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้สำหรับสร้างบ้านให้กับลูกหลานในอนาคตได้
แล้ว บ้านสเกล1,000 ตารางเมตรอะค่ะ Emperor ดูแลส่วนไหนบ้างคะ
ค่ะ Emperor คือลูกค้าเนี่ยเริ่มให้ความไว้วางใจตั้งแต่ตัวงานโครงสร้างสถาปัตย์ของตัวบ้าน
ช่างสถาปัตย์
แล้วก็เริ่มออกแบบตกแต่งภายในจนมาทำถึง built-in นะคะ รวมไปถึงงาน hardscape ข้างนอกและณวันนี้ก็คือกำลัง ดิวกันเรื่องเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว
อ๋อ Emperor มีเฟอร์นิเจอร์
ใช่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 เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากอิตาลีจริงๆไม่ได้มีแค่คลาสสิกนะของเรานะ
ที่นำเสนอให้กับลูกค้าด้วย
Art Deco ก็มีเป็นงาน luxury ก็มีค่ะ
เรียกว่าทำทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ถูกต้อง
ครบวงจรดูแลให้ทั้งหมดคือคุยกับ
ถูกต้อง
Emperor คนเดียวแล้วจบเลย
ทุกอย่างที่เรียกว่าบ้าน Emperor ทำให้ได้หมดค่ะ
อื ม ห้องนี้เป็นการตกแต่งสไตล์อะไรคะพี่เก๋
ก็ยังเป็นบาโลก
ก็ยังเป็นบาโรกอยู่
ใช่ในมีความจัดจ้านมาก
ค่ะ
ถ้าเราดูแต่ละจุดเราจะเห็นในความที่มี detail เนาะรายละเอียดที่เราดีไซน์ตั้งแต่ตอนแรกเลยคือพื้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นหินอ่อนธรรมชาติก็ยังมีงาน inlay แต่ที่มีความวิจิตรแล้วก็เรานำงาน
อืม
inlay มาใส่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยเราเล่นที่ผนังด้วย
อ่า
ลองสังเกตดูตัวเสาเห็นไหมคะ
ตรง อ๋อตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยผนังโดยรอบ ที่เราสัมผัสได้เนี่ยจะเป็นงานหินอ่อนธรรมชาติทั้งหมด แต่ว่าถ้าแพนขึ้นไปข้างบนนะคะ ถ้าเห็นที่เป็นหินสีประมาณแดงๆส้มๆเนี่ย ก็จะมีการตบลายข้างบนเนี่ยค่ะที่เป็นซุ้มอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นงานเพ้นท์เลียนแบบหินอ่อนธรรมชาติแล้วก็แซมสีทอง เพื่อเพิ่มความหรูหราในสไตล์ Baroque
อ๋ออันนี้คืองาน paint เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ช่างคนไทย
ช่างคนไทย
ของ Emperor เอง
ใช่
paint หินแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วสังเกตเห็นไหมคะว่าห้องเนี่ยใหญ่ขนาดนี้แต่เราไม่เห็นลมจ่ายแอร์เลย
โห
เห็นไหมคะ
นั่นนะสิคะ
นั่นนะสิคะเห็นไหมคะ
เป็นอากาศที่เย็นแต่เราไม่รู้ว่าเย็นมาจากตรงไหน
ใช่
แล้วก็ทุกอย่างกลืนกันไปสวยงามมากๆจนคือหางานระบบไม่เจอว่างานระบบอยู่ตรงไหน
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้เราเห็น inlay หินใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเอางาน inlay ที่เป็นงานธรรมชาติเหมือนกันแต่เป็นงานไม้ ข้างบนนู้นอันนี้ก็จะเป็นงาน inlay ไม้ที่เราดีไซน์แล้วก็สั่งจากอิตาลีเข้ามาแล้วกรุผนังโดยรอบเลย
เป็นนำเข้าค่ะอ๋อแต่งล้อกันไปทุกๆด้านนะคะ
อ่าฮะ ใช่มีน้องมาชื่นชมเราอยู่สองท่าน
มีน้องมาชื่นชม
มีคิวปิดอยู่สององค์
อันนี้เป็นน้องคิวปิดใช่ไหมคะ
ใช่
พี่เก๋เล่ากระบวนการคิวปิดนิดนึงค่ะกว่าจะได้เป็นน้องคิวปิดมาตั้งอยู่2จุดตรงนี้
จริงๆกว่าจะได้มาก็คือเราจะต้อง นึกถึงอิริยาบถว่าคิวปิดที่จะมานั่งอยู่ในห้องนี้ควรจะเป็นอะไรห้องนี้เป็นห้องรับแขกเนาะก็อยากให้มีความรู้สึกสนุกครื้นเครงแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาเรียกเป็นบ้านไง
ค่ะ
ก็จะมีคิวปิดสององค์นั่งเล่นดนตรีอยู่
อืม
นั่งอยู่ turn อยู่บนค้ำยันเหนือซุ้ม
อืม
แต่เขาเป็นสีทอง
ค่ะ
เขาเป็นสีทองก็ดีไซน์ขึ้นมากระบวนการตรวจสอบตั้งแต่งานปั้นแล้วก็หล่อออกมาแล้วถึงจะมา paint เป็นงานสีทอง
อืม
ตัวโดมเนี่ยก็จะเป็นงาน paint ทำสี texture ถ้าเราเห็นโดมข้างนอกแล้วย้อนกลับมาข้างในเราใช้แสงธรรมชาติจากด้านนอกเข้ามาในห้องนี้ด้วย
อืม อ๋อแล้วอีกจุดหนึ่งก็คืออันนี้เรายังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยแบบ 100% นะคะอยู่ในขั้นตอนการเตรียมส่งมอบ
ใช่ ใช่
เนื้องานเนี่ยประมาณ 80-90% ได้ไหมคะ
โอเคได้ค่ะ ยิ่งถ้าเกิดวางตัวเฟอร์นิเจอร์เต็มๆเราก็จะเห็นถึงความ symmetry เพราะว่างานคลาสสิกเนี่ยมันเน้นเรื่องความ symmetry
ค่ะ
และความลงตัวเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ได้ยาวนาน
Timeless สวยนานๆ
ใช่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 
ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะคะหรือว่าเป็นห้องสมุดที่จะมีพื้นที่ต่างๆสามารถเก็บสมุดหนังสือของทางเจ้าของบ้านไว้ได้รอบด้านเลยค่ะเก็บได้เยอะพอสมควรนะคะในส่วนการตกแต่งไม่ต้องพูดถึงค่ะอลังการอีกเหมือนเดิมนะคะแต่ก็จะเป็นดีไซน์แตกต่างจากห้องอื่นๆที่เราไปชมมานะคะถ้าเป็นประมาณนี้คือสไตล์อะไรคะพี่เก๋
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ถูกค่ะ เราไหลมาจากข้างนอกก็ยังคงมีความเป็น
อ่า
Baroque แต่ว่า concept ลูกค้าเนี่ย อยากได้ห้องที่เป็นสีไม้ธรรมชาติ
อืมค่ะ
คือตั้งแต่ตอนแรกที่คุย concept เลยห้องนี้เป็นห้องแรกที่ลูกค้าเหมือนมีรูป reference มาให้
อ่า
คือรูป reference เนี่ยก็จะเป็นงานสีไม้ย้อมนี่แหละก็คือไม้ธรรมชาติ ถ้าสังเกตทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือไม้สักทั้งหมดนะคะ
ไม้สักแท้
ไม้สักไทย ไม้สักแท้ เรามาแกะเป็นลวดลาย แกะลวดลายเสร็จปุ๊บ เราจะทำสีไม้สักนะคะ แต่ว่าคำว่าไม้สักเฉยๆ มันก็จะดูธรรมดาไป เราก็จะมีการย้อมเหลือบ มีเหลือบเข้มเห็นไหมคะ ทั้งหมดพอมันเป็นไม้ใช่ไหม มันจะมีตัวเหลือบเข้มนะคะ สีไม้สักทอง
ว้าว
ยังคงมีความเดินเส้นสีทอง
โอ้ละเอียดมากอันนี้ละเอียดมาก
เห็นไหมคะเส้นสีทอง เนี่ยค่ะเนี่ยงานไม้แกะทั้งหมด สวยไหมคะ ละเอียดมากเลยนะเนี่ย
คือ ไม้สักก็ไม่ยอมที่จะเป็นเฉดเดียวกันนะคะก็คือต้องเป็นคนละเฉดแต่มาลิงก์กันแล้วแบบเหมือน
ใช่
mix กันแล้วลงตัวส่วนงานแกะไม่ต้องพูดถึงค่ะละเอียดมาก
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งกระจกเนี่ยไหมคะ
ละเอียดทุกจุด
กระจกก็ยังมีงานลวดลาย แกะลวดลายพ่นทรายลวดลาย
อ่า ตรงนี้
ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่บ้านนี้มีหนังสือเก็บเยอะ ก็อยากจะให้เก็บให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นระเบียบ
ค่ะ
เป็นระเบียบและโชว์ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ใช้ประโยชน์ให้สูงสุดจากพื้นถึงฝ้าก็จะมีตู้สองชั้น แล้วก็อันนี้จะมีอีกอันนึงที่เห็นราวแขวนเราจะมีบันไดสไลด์ได้
โอ้เก็บได้ถึงตรงนู้น
เพื่อไปหยิบหนังสือชั้นบนได้
อืม สวยงามแล้วก็ functional นะคะ
ดูประตูเห็นไหมคะเนี่ยมีความทอง อันนี้เรียกว่า
งานประตู
เป็นศิลปะอีกอันนึงที่เป็นลวดลายของงานกระจกสเตนกลาส สเตนกลาสเนี่ยก็ใช้เส้นทองเหลืองสีทอง สลับกับงานกระจก ซึ่งลิงก์สีกันนะคะ ลิงก์สีกันเพราะว่าห้องนี้มันจะเป็นสีไม้สัก สีไม้ย้อม ก็ยังคงความเป็นความอลามอ่ะ
ค่ะ
มีความเฉด
อ่าใช่ใช่รู้สึกแบบนั้นค่ะ
เหลือง เหลืองมีความอำพัน แต่ขอว่าตรงกลางให้มีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าจะแซมตัวสีเขียวขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นลวดลายของดอกไม้ ก็จะมีความแซมสีเขียวขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
มันจะ บ้านหลังนี้จะมีสีย้อมอยู่ไม่กี่สี แต่โดยส่วนใหญ่ข้างนอกก็จะเป็นสีครีมทอง แต่ยังคงความทองอยู่
ค่ะ
ตัวฝ้าก็ยังมีงานสเตนซิลเห็นไหมคะ ศิล
โอ้
ปะที่เราดึงเข้ามาเนี่ย เราจะไม่หลุดธีม เราจะไม่หลุด conceptual design
ค่ะ
ข้างนอกมีงาน painting มีงาน stencil ก็ยังจะต้องดึงบางส่วนเอาเข้ามาใส่
ค่ะห้องนี้ก็สวยมากๆอีกเหมือนเดิมค่ะถึงแม้ว่าจะใช้เป็นไม้สักแบบเหมือนเป็นชนิดเดียวเลยแต่ก็ยังมีความเล่นกับสีสันที่ต่างกันแต่พอมารวมอยู่ด้วยกันแล้วลงตัวมาก
ค่ะ ค่ะ อือฮึ เหมือน college ไหมคะ เพราะว่าอีกอันหนึ่งก็คือด้วยความว่าวิวสวย
ๆค่ะ
เราจะมีตัว Window Seat
อ่า
เหมือนเรานั่งอยู่ในห้องสมุดใน college ในต่างประเทศแล้วนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ย
interior ก็มี inspire มาจากตรงนั้นมีภาพนั้นอยู่ในหัวแล้วก็แปลงภาพนั้นออกมาอยู่ในบ้านของลูกค้านะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มุมนี้ก็จะเป็นมุมห้องโถงก่อนเข้าห้องรับประทานอาหารนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นการดีไซน์ค่ะ คือปกติด้วย space ที่ดูหรูหรา เราจะมีการดีไซน์เหมือนจุดพักเบรกก่อนที่จะเดินเข้าไปสู่อีกห้องนึงก่อนนะคะ เป็นเหมือนจุดเบรกเพื่อยืนมองอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราสังเกตว่ามันจะมีภาพที่เป็นงาน paint สวยๆอยู่ด้านหลังให้เรามาหยุดพักอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปห้องทานข้าวนะคะ ที่จริงวันนี้อยากพาเข้าไปชมห้องรับประทานอาหาร แต่ว่ายังมีการทำงานอยู่เลย ก็อาจจะยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่รับรองว่าเสร็จแล้วสวยงามไม่แพ้ห้องอื่นๆแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เฟียส
สวัสดีครับ
โชคดีเดินมาเจอพี่เฟียสกำลังตรวจงานอยู่พอดีเลยนะคะ พี่เฟียสเป็นทางมัณฑนากรที่ออกแบบตกแต่งภายในของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เลยจะมาขอถามแรงบันดาลใจนิดนึงว่าแต่ละโซนแต่ละห้องแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดมีแรงบันดาลใจยังไงบ้าง
ครับ
ที่ออกแบบมาเป็น interior สวยๆแบบนี้ค่ะ
ก่อนอื่นบ้านหลังนี้ มันเกิดจากตัว owner เอง
ค่ะ
ชอบงานคลาสสิกเป็นหลัก นะครับประกอบกับ งานภายนอกเนี่ยก็เป็นงานสถาปัตย์แบบคลาสสิกอยู่แล้วงาน interior ก็เลยออกแบบตาม นะครับแล้วก็ owner เนี่ยชอบไปเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็เห็นเรื่องรายละเอียดของงานคลาสสิกพระราชวังต่างๆเห็นว่า Emperor ทำงานที่เป็นแนวคลาสสิกอยู่แล้วก็เลย นำเสนอซึ่งสอดคล้องกันนะครับ งานที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนี้ในส่วนใหญ่ตรงโถงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นงานของสไตล์นีโอคลาสสิกนะครับบ้านหลังนี้ประกอบด้วยงานสไตล์หลากหลายมากแต่โดยรวมของบ้านหลังนี้
ค่ะ
ก็จะมีทั้งงานบาโรกนะครับงานสไตล์บาโรกแล้วก็พวกลวดลายประดับเสาสีทองนะครับงานปั้นซึ่ง Emperor เนี่ยเราถนัดในเรื่องของงาน ปั้นปูนสด
งานฝีมืองานปั้นปูนสด
งานปั้นปูนสดซึ่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเราก็เอางานปั้นปูนสดเนี่ยเอามาใช้ในงาน
ค่ะ
ornament ต่างๆของ ลวดลายประดับนะครับก็เป็นจุดเด่นของ Emperor ที่นำเสนอนะฮะ
อาจจะขอให้พี่เฟียสพาชมแต่ละห้องเพราะแต่ละห้องขนุนสังเกตเห็นว่าก็จะมีดีไซน์ที่ต่างกันโซนนี้เป็นนีโอคลาสสิกอีกโซนนึงก็อาจจะเป็นบาโรกนะคะเดี๋ยวเราไปชมห้องอื่นๆกันค่ะ
ได้ ครับครับ โอเคครับ ครับเชิญเข้ามาในห้องนี้อันนี้ก็เป็น งานนีโอคลาสสิก
โอ
เหมือ้นกันนะครับอันนี้เป็นห้อง master bedroom คอนเซปต์ห้องนี้ลูกค้าเขาก็อยากได้ห้องที่สบายๆแต่ว่าไม่อยากใส่ลวดลายหรือรายละเอียดหนักแบบข้างนอกนะฮะจะเป็นทางการเกินไปฉะนั้นห้องนี้สามารถ
ค่ะ
relax ได้แล้วก็สบายๆแต่ก็แฝงกลิ่นอายของงานคลาสสิกด้วยแบบสไตล์นีโอคลาสสิก ในห้องนี้นะฮะ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าลวดบัวหรือลวดลายเนี่ยเขาก็จะให้เบาลง
ค่ะ
ก็อาจจะแตกต่างจากห้อง master ทั่วๆไป
แต่ไม่อยากให้รู้สึกว่า
ใช่ครับ
หวือหวาหรือแบบสีสันกระตกกระตากเกินไป
ห้อง master bedroom ก็จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนนอนแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปก็จะเป็นส่วนแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำนะฮะ
ค่ะ ส่วนด้านนี้ เดี๋ยวผ่านเข้าไปที่ตรงห้องแต่งตัวกันค่ะ
จะเห็นได้ว่าในส่วนของบัวฝ้าเพดานนะครับก็จะมีงานมาลัยประดับให้หวานขึ้นนะครับแล้วก็มีเส้นทองประกอบกับงานสีครีมของห้องนะฮะอันนี้ในส่วนนี้เป็นห้องแต่งตัวมี island อยู่ตรงกลาง ซึ่งเราก็จะมีงานศิลปะของงาน painting นะครับแต่นี้เป็นงาน stencil stencil คือการปลุลายแล้วก็ paint ลายลงไปในเฟอร์นิเจอร์ด้วย ใช้โทนสีสว่างนะครับโทนสีขาวแล้วก็ใช้เป็นงานหิน white Carrara นะครับ
ดูกันมาถึงตอนนี้ทั้งหมดของบ้านแล้ว อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ